สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องคลิปนี้ก็มีเทิงเลขชุดสรุปเป็นข้อมูลแล้วก็ปล่อยต่องวด3สำนักสุดยอดครับพี่น้องเนาะ3สำนักพ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีก้าวมาเชียร์ ก็คือ ชนเด่น7กับ8นะครับพี่น้องเนาะถือว่ามาเลยครับผม7กับ8มาแต่ว่าในส่วนประกบคู่เก้ามาเชียร์เอา7กับ8เนี่ยไปประกบใส่กับเลขที่เหลือก็เลยกลายเป็นว่า บ่เข้าเลยครับผมแต่ว่าในส่วนบ่ว่าจะเป็นพ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีเก่ามาเชียร์นี่พี่น้อง FC เบิ่งแล้วสามารถที่จะประกบเอาเด้อครับผมพิจารณาเบิ่งเดี๋ยว สิให้ต่องวดเลยครับพี่น้องเนาะเพิ่นส่งมาแล้ว บ่ว่าจะเป็นพ่อลาดพร้าวเด่นเดินดีเก่ามาเชียร์ในคลิปนี้ครับผมพร้อมกับชุดสรุป เป็นข้อมูลตามต่อครับพี่น้องเนาะ15 มกราคม 68 ครับ ก็ดีใจครับพี่น้องที่ก็ติดบ่ว่าจะเป็นอาจารย์เอปันโชคก็มาแล้วครับผม หรือว่าหลักร้อยแม่นๆของพี่ประกายครับพี่น้องเนาะ เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางชุดสรุปและก็ปล่อยต่องวด3สำนัก นำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณทุกๆอาจารย์ทุกๆเซียนเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวย ไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวกันเลยครับเอาครับพี่น้องครับผมอาจารย์เอปันโชคครับผม งวดนี้ เขาเด่น8แล้วก็87ตรงๆครับผม อาจารย์เอครับพี่น้องเนาะสำนักแรก ก็ติดไว้เด้อครับผมอาจารย์เอปันโชคครับ นี่นะครับ
เขาหลายบ่เฒ่า
มีบางอยู่ครับผมปลาไป คนภูเขาครับเพิ่นเขาเลขเด่นบนรางอัตัวรูดคือ3เนี่ยนะครับผมแล้วก็
กอดคอกัน
เลขติดบนราง กอดข้อกันครับผม7กับ8ครับ พี่ประกายหลักร้อยมาครับผมงวดนี้ หลักร้อยมา7ครับผม
โอ้ย
เนาะ
อืม โอ้ก็พี่ประกายอยู่โอ้ย
เพิ่นว่า หลักหน่วยจัดเลยเด้อล่าง
เอาให้ติดเจ็ดเด้อนำเชีย
7
โอ้ย
ครับ
ก็แม่นความเพิ่นอีหลี
87
ซื้อ89ไปออก87
ตำลาวอาจารย์ผู้ครับผม วิ่งลูดเข่าที่8ครับพี่น้องเนาะครับ ประกบคู่ไม่เข้าครับ อาจารย์เอกครับพี่น้องนี่ก็เข่าตัว เด่น7ครับผม เข่าเด่น7
74หลายเนาะเฒ่าเนาะ
แม่น7 4หลาย
อืม หนีเฮาตลอดเลย
อาจารย์สุเมธนี่ก็เดินดีครับผมนี่ก็เสียดายครับผมแต้มเดียว86 เลขออก87เพิ่นก็เด่น8ให้กัน
อืม
อาจารย์สุเมธ พอชนินนี่ บนกันล่างนี่เข่า87ครับพี่น้องเนาะ
ตรงๆตัวนี้
แม่นแต่ว่าเพิ่นเน้นบนแต่ว่ากันล่างไว้ ส่วนเลขล่างเพิ่นขึ้นบนครับผม3ชุดเต็มเนาะ10ล่างแม่น
อืม
พ่อชนิน พ่อเสือนี่ก็ลงล่างครับผม ให้บนลงล่าง78ครับ ตัวหลุดบ่มากครับพี่น้อง เสียดายครับผม อาจารย์ที่มาใหม่ได้ครับผมอาจารย์ถูกแล้วถูกอีกนี่ก็เฉียดครับพี่น้องเนาะเพิ่นให้เขาตัวเด่น8ประกบคู่6886นี่แหละครับผม เฉียดไป อาจารย์ถูกแล้วถูกอีก งวดนี้เข้าตัวเด่น
ซื้อ ซื้อมวนเลย
เซียนกระทุ่มแบนครับผม เด่นไม่พลาดครับพี่น้องเนาะ
สามตัวนี้เพิ่นบ่ค่อยหลุดเนาะ
ครับ ก็คือ8ครับผม ชุด3สำนักประกบคู่ครับพี่น้องเนาะ เมื่อว่าหันเก่ามาเชียร์กับ ว่าเลขมันจะวิ่นอยู่ในนี่แหละครับผมเพราะว่า ก้อนนั้นกับเขาทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้เป็นว่าดึงเด่นมากคือ7กับ8นะครับพี่น้องเนาะพอมาประกบแล้วมันก็คือเขากอดข้อกันมา ครับเดี๋ยวจะปล่อย3สำนักนี่นะครับผมปล่อยต่องวดเลยครับพี่น้องเนาะ ส่วนประกบจังค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งตัวเด่นตัวส้นครับ สำนักแรกครับผมพ่อลาดพร้าวครับ หมดว่าหันกะเด่นบนเขาถึงสูตรที่1 3แล้วก็ สูตรที่2 7ครับผม งวดนี้ พ่อลาดพร้าว
อันนี้คลิปปล่อยเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น อันนี้ปล่อยต่องวดได้ครับผม สรุปไปนำว่าพ่อลาดพร้าวกับเขาอยู่ สูตรที่1ได้6กับ7สูตรที่2 1กับ4ครับผมพ่อลาดพร้าวครับพี่น้อง เดี๋ยว มีเวลาเดี๋ยวก็มาเชียร์สิมา เบิ่งดึงเด่นประกบให้ได้ครับผม เนี่ยเอาพี่น้อง FC เบิ่งแต่ละสำนักไปก่อนนี่ พ่อลาดพร้าวครับผม
สามสำนักบ่เฒ่า
แม่น ต่อมาก็เด่นเดินดีอ่ะสูตรเก่ามาเชียร์ก่อนครับผมมาหันเข่า8ครับ เข้าที่8บางวันบางหันก็คือประกบ8 7แล้วครับผมกับพ่อลาดพร้าว
เนาะ
แม่นเพราะว่า3สำนักนี่ทีมบ่ได้ครับผมจะต้องประกบคู่กันนี่แล้ว วันนี้เข้ามาเชียร์ได้2 3 4ครับผม2 3 4ครับ ต่อมาเด่นเดินดีครับพี่น้องเนาะ เดินเด่นดี นี่กอดข้อกันมานำ7กับ8ครับผมงวดนี้ได้012ครับผม เอามาเบิ่งภาพรวม3สำนักครับพี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ ให้เพิ่นเบิ่ง
งวดว่าหันมันบ่
เพิ่นจะได้ว่ามันสิไปจั่งใดน้อ
ก้อนหน้านี้ก็เข้า ทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็น93กับ งวดก้อนนั้นครับผมเข้าอยู่
อันนี้สามสำนักนี่เข้า78ดินี่เฒ่าโอ้ 87เนาะ
แม่น 87
ค่ะ เพราะว่าอันนี้มันออกเบิ่น
ครับ
เอาบัดนี้มาเบิ่งของใหม่เด้อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ FC เพิ่นจะได้
ของไม่ เทียบไปน้ำกัน
อืม
ว่ามีตัวใดชนตัวใดเป็นตัวดึงไปเป็นตัวเด่นได้
อืม
เนี่ยครับ เอา เด่นเดินดี ที่เห็นนี่คือ จะส้นเหมือนงวดว่าหันได้ครับผมส้นประคบ3สำนักจะส้นแค่อย่างละ2สำนักอย่างเช่น เด่นเดินดีกับเก่ามาเชียนี่ส้นกัน2ครับผม ส้น2ส่วน เด่นเดินดีจะไปส้นกับพ่อลาดพร้าวขึ้น1เนี่ยครับพี่น้อง แล้วก็เก่ามาเชียไปส้นพ่อลาดพร้าวคือ4 2 1 4นี่น่าสนใจได้ครับผม เดี๋ยวจะคอยมาว่ากัน
วิ่นบ่ค่ะบัดนี้
แม่นอาจจะเอาไปวิ่นหรือว่าคุกเข่ากัน
1 2 2 4สิไปจั่งซี้บ่ฮะ
ครับ คือว่าให้ติดทั้ง 3สำนักนี่แม่น
นี่ส้นกัน 2 2 6 2 7บ่ฮะ2 4ไปบ่เนาะ
แม่น
ประมาณนี้ล่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะครับผมกับพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับปล่อยต่องวด3สำนักเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะมา วิ่นมาดึงเด่นอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับผมเมื่อกี้ก็นั่งวิเคราะห์กับนำเชียร์อยู่ครับผม3สำนักนี่อย่าเผลอครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาท้ายคลิปนี้ครับผม นำเชียร์พารวยกะ ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมบ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือว่าลาวพัฒนาก็ถือว่าใกล้จ่อเข้ามาแล้วครับพี่น้องเนาะครับผม เบิ่งเป็นข้อมูลเก็บข้อมูลไว้เด้อครับพี่น้องครับผม ครับ ส่วนอีกเส้นต่อไปจะเป็นอาจารย์ใดสำนักใดเดี๋ยวก็มานำเสนอกันต่อครับพี่น้องเนาะ ตำลาวงวดวันที่ 15 มกราคม 68สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผมอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อครับผม สวัสดีครับ